สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก JaeSecondhand Channel นะครับ วันนี้นะครับก็ผม มี นำเสนอนะครับก็คืออ่า เอฟ ซี นะครับ นี่ฮะส่งสินค้ามาขายมาแลกมาเทิร์นที่ร้านนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งมาขายที่ร้านได้นะครับ รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับแพ็คห่อมาให้ดีๆนะครับร้าน JaeSecondhand นะครับบ้านเลขที่สี่สิบเก้าครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาส่งอะไรมาขายบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าการห่อใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถทักแชทนะครับ อ่าเพื่อสอบถามนะครับราคารับ รับซื้อนะครับผม ว่า อ่ารุ่นนี้รับเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมถ้าผมให้ราคาดีนะครับเพื่อนๆถูกใจนะครับก็ส่งมาขายได้เลยนะครับ นี่นี่ฮะ นี่ครับอันนี้ถือว่าผ่านนะครับนี่ครับ แพ็คห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ขนาดสาย ยู เอส บี นี่ยังแพ็คมา นี่ฮะ นี่ฮะเตาเตาแพ็คมาหมดเลยครับอันนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย อืม ถือว่าโอเคเลยนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะฮะ อ่าส่งสินค้ามาขายนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับของจริงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมมามโนฮะมาสร้างภาพนะครับ ไม่ใช่สร้างภาพนะครับอันนี้ของจริงเลย ลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ทั่วประเทศไทยนะฮะ สามารถส่งสินค้ามาขายมาแลกเทิร์นได้นะครับอันนี้เป็นโน้ตสิบนะครับผม นี่ครับ ถ้าห่อมาดีๆนะครับเนี่ยสภาพ ก็ จะไม่ตกไม่แตกนะครับอันนี้ถือว่าผ่านนะครับห่อมาทุกอันนะครับโน้ตสิบครับผม สีชมพูนะครับนี่ครับ ส่งมาของจริงนะครับ แล้วก็กล่องนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ส่งมาที่ JaeSecondhand นะครับผม อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับถ้าอยู่อ่าภายในกทมเนี่ยถ้า ไม่ว่างนะครับก็สามารถส่ง Lalamove มา เองได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าห่อใช้ได้ครับผม Oppo นะครับ oppo R สิบเจ็ด นะครับ นี่ครับเป็นเครื่อง demo ครับส่งมาขาย นี่นะครับ นี่ครับ มีสองเครื่องครับ อ่า ถ้าอยู่กทมสามารถให้ Lalamove นะครับส่งมาขายที่ร้านได้เลยนะครับผมเมื่อทางร้านเนี่ยเนี่ยนี่เหมือนกัน ได้รับสินค้านะครับแล้วก็ เช็คสภาพนะครับผ่านนะครับก็จะทำการโอนเงินให้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าทางร้านจะไม่โอนเงินให้นะครับ ทางร้านเนี่ย ไม่สามารถ อ่าอันนี้เป็นกล่อง iPad นะครับผม เครื่องเนี่ยลูกค้าเอา เอามาขายแล้วมาเทิร์นแล้วนะครับ แวะมาแล้วก็ส่งกล่องตามมาที่หลังนี่นะครับ ลูกค้า ชั้นดีเลยครับผม นี่ครับน่ารักมากเลยครับ นี่ส่งกล่องมาให้ที่หลังครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขา เอาเครื่องมาที่ร้านมาแลกมาเทิร์นที่ร้านนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ อย่าลืมนะครับ กด ติดตามด้วยนะครับผมช่องนี้นะครับ JaeSecondhand Channel นะครับ แล้วก็แฟนเพจผม JaeSecondhand นะครับ สวัสดีครับ